สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 11 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดไปเหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับผลออก 88400 นะครับ 88400 ก็ถือว่าแนวทางชุดวินใครที่นำชุดวินไปใช้ เข้านะครับ 4884 ตัวกลับนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะเลข3นะครับไม่มานะครับมาเลข4ตัวที่ไม่ได้เน้น นะครับแต่ถ้าว่าท่านจับเลข4ก็จะได้ชุดนี้นะครับ38หรือ48นะครับ ก็จะเข้าชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าชุดวินเข้านะครับ48วิ่งลูดเข้าที่เลข4นะครับ ไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD ผลออก54769นะครับ54769 54769เนาะก็ถือว่าแนวทางนะครับ ไม่มีเลข7เนาะชุดวินกันแตก3ตัวเลย มี4กับ5นะครับไม่มีเลข7มีเลข6ส่วน ตัวที่เข้านะครับก็คือ69ก็มาตรงๆเลยนะครับจุดวินนะครับใครนำไปวิน ส่วนวิ่งโลดนะครับ3ไม่มานะครับมาเลข4นะครับมาเหมือนกันเลยเลข4เข้า4วิ่งโลดนะครับ ออก47อันนี้ออก84นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย สำหรับลาวทีวีกับลาว HD นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวิ่งโลดเข้านะครับชุดวินเข้านะครับก็ตัวเจาะก็หลุดไปเนาะนะครับเพราะว่า ของผมชุดวินไม่มีเลข7นะครับ แต่ว่ามันไปเข้าล่างก็คือ6กับ9คือตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ครับก็มาดูลาวสตาร์โอ้วันนี้ก็ถือว่าลาวสตาร์เนาะ คือพูดยังไงพูดไม่ออกเลย <laughs> สำหรับแนวทางลาวสตาร์ ทุกเว็บที่เขาถ่ายทุกที่นะครับที่เขาถ่ายทอดสดนะครับ ไปไล่ดู มันออกตัวเก่านะครับ เนาะตอนแรกมันหยุดไปตั้งนานมันหยุดเลยนะครับแล้วก็แจ้งผลเรียบร้อยแล้วนะครับคือเลข 31161นะครับคือตัวนี้นะครับ ที่หยุดแล้วก็แจ้งผลขึ้นทุกที่นะครับ ที่ถ่ายทอดสดมันขึ้นตัวนี้ทั้งหมดเลยทุกช่องที่เขาถ่ายทอดสดนะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ มันขึ้นตัวเก่า งวดวันที่10มันออก31161นะครับ มันออกตัวนี้ตัวเดิมเลยเป๊ะเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับหยุดตัวเดียวเนี่ย แต่ผลตัวข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่ามันออกมาแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบ นะครับ ว่าผลมันมาแบบไหนของเขานะครับ อยู่ๆเขาก็แจ้งขึ้นแล้วก็ปรับเนาะปรับแล้วก็ขึ้นว่าออกตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าว่ามันหยุดตัวแรกมันก็เข้านะของผมอะ แต่นี่มันไปแจ้งผลตัวนี้เนาะ55058ถ้าถามว่าเว็บมีปัญหามันถ้ามันมีปัญหามันคงไม่หยุดแล้วก็ไม่ขึ้น ตัวเดิมนะครับ แล้วก็แจ้งผลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นข้อผิดพลาดทางไหนของผมผมไม่ทราบเนาะนะครับ แต่ถ้าถามว่าแนวทางถ้ามันออกตัวเก่ามันก็เข้าแต่ว่าถ้ามันไม่ออกมันออกตัวนี้มันก็ถือว่าหลุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ ถือว่าแนวทาง ผมไม่รู้ว่าผลมันออกมาแบบไหนนะครับ55058นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของลาวสตาร์นะถ้าออกชุดนี้นะครับก็ถือว่าหลุดถือว่าหลุดนะครับแนวทางของผม นะครับ แต่มันคล่องใจเนาะนะครับสำหรับแนวทางสำหรับ ผลการออกนะครับแต่เป็นการล็อกจริงๆก็มันโจ่งแจ้งเกินนะครับ หยุดแล้วแจ้งผลเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนตัวเลขแต่ซึ่งตัวเลขที่เอามาลงมันไม่รู้อะนะครับว่าวิธีออกมันออกแบบไหนมันเอามาแบบไหน นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แนวทางลาวสตาร์เนาะผมก็ไม่อยากจะไม่กล้าที่จะคำนวณเลยนะครับ เพราะว่า คำ <coughs> นวณไปยังไงถ้าเขาล็อกหลบหนียังไงเราก็สู้เขาไม่ได้ ล็อกแบบนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปเนาะแต่มันเห็นชัดเจนเกินไปนะครับ ก็ถ้าพูดจริงๆก็ตามหลักคนเล่นผมก็เล่นเนาะมันเล่นแบบ ผมไม่กล้าจะเสี่ยง ครับก็มาตามแนวทางกันต่อเนาะนะครับก็พอได้ดูก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับถ้าออกชุดข้างล่างนะครับ55058นะครับ แต่ผลออกก็ถ้าว่าใครได้ดูการถ่ายทอดก็น่าจะทราบผลกันดีนะครับก็เห็นกันทุกคนนะครับ31161นะครับ ออกตัวเดิม ตามจริงมันก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าลาวสตาร์มันเคยออกตัวเก่ามาบ่อยนะครับ บางทีผิดแค่ตำแหน่งเดียวหลักเดียวนอกนั้นเหมือนกันหมดบางทีออกตัวเก่าด้วย3ตัว2ตัวข้างหน้าก็ออกตัวเก่าด้วยบางที แต่นี่มันออกแล้วมันเปลี่ยนผลเนี่ยเพื่อผลมันไม่ทราบนะครับว่าผลมันมาแบบไหน ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ตามกันต่อนะครับก็ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ แต่ถ้าว่ายังมีแบบนี้อีกผมก็จะงดปล่อยเนาะก็เอาแนวทางฮานอยเวลาเดียวกันน่าจะเป็นฮานอยทีวีเนาะ ฮานอยทีวีเวลาเท่าไหร่ 14:30 น.นะครับ ลาวสตาร์ออก 15:45 น.มันก็ห่างกันชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าลาวสตาร์ยังเป็นแบบนี้อยู่ก็เราก็น่าจะ เปลี่ยนแนวทางเล่นกันนะครับนำไปใช้กันนะครับ แต่ทีวี HD ก็ยังคงที่อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นลาวสตาร์ก็ ถ้าเป็นแบบนี้มันน่าเปลี่ยนเนาะนะครับน่าจะเปลี่ยนแนวทางก็ แต่ว่าใครต้องการเล่น นะครับ ต้องการเล่นก็ลองไป ดูอาจารย์ท่านอื่นนะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะนะครับ ส่วนถ้าว่าเป็นของผมผมจะลงให้อีกวันหนึ่งนะครับ ลงให้อีกวันหนึ่ง แต่ว่ามันไม่นั่นผมก็จะปรับเป็นฮานอยทีวีนะครับจะเอาฮานอยทีวีลงให้แทนนะครับ ก็ขยับเวลาเล่นกันขึ้นมานิดนึงก็เป็นเวลา 14:30 น.เนาะนะครับสำหรับ ก็คือบ่าย 2 โมง ครับลาวสตาร์มันออกบ่าย 3นะครับ ก็งดมาขยับเวลาขึ้นมาเล่น ฮานอยทีวีแล้วก็ต่อที่ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดไปเลยนะครับ คือมันไม่กล้าคำนวณนะครับเพราะว่าคำนวณไปมัน เห็นผลแบบนี้มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยง คือมัน จงแจ้งเกินไปเนาะนะครับ คือถ้ามันล็อกแบบนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปก็คือไม่มีใครกล้าเล่นหรอกเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าเขาล็อกทุกแนวทางนะครับมันล็อกหมดนะแต่ว่า อันนี้มันเปลี่ยนกลางอากาศเลยผลออกมันแบบนี้มัน แล้วอีกผลที่เอามาให้เราก็ไม่ทราบว่ามันออกมาแบบไหนนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะนะครับผ่านไปก็ตามกันต่อเนาะนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ ทีวีวันนี้นะครับชุดวินผมให้ที่69234นะครับ69234นะครับส่วนเลขเด่น วันนี้ผมให้ที่6กับ9จับไปที่6กับ9นะครับก็วันนี้ จะจับให้4ชุดนะครับ ก็จะเป็น62แล้วก็63ส่วนเลข9ก็92 แล้วก็93ครับ62 63 92 93นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่4 6 6 2 6 3นี่แหละ6 4 6 2นะครับ แล้วก็4 6 3ถ้าใครจะเล่นเลขเบิ้ลก็เล่นที่ ตัวที่ผมเน้นเนาะก็6 6 4แล้วกัน6 2 6 6 3นะครับ <coughs> ก็เน้นในที่เลข6 นะครับเน้นในที่เลข6ใครชอบเลข9ก็จับที่เลข9นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับ ถามว่าวันนี้ผมจะเน้นในชุดไหน ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ62นะครับตัวเดียวแต่ถ้าว่าเลขเด่นอีกตัวก็คือ92นะครับ62 92ก็ตามนี้เนาะครับสำหรับทางลาวทีวี กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวินวันนี้ผมให้ที่46 46 46 7 8 5เลขเด่นผมให้ที่4กับ6นะครับเลขเด่นที่4กับ6ก็เน้นในที่เลข4นะครับ เนี่ยสองแนวทางเนี่ยระวังเลขเด่นมาจับกันนะครับ64 64 94 66เรามาดูตัวเจาะนะครับผมก็เจาะไอเจาะไล่เลยเนาะ ก็จับไล่เลยนะครับ นี่ขอจับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็คือ46 47ส่วนอีกตัวหนึ่งก็66 67ใครไปเล่น66ก็เล่น65ก็ได้นะครับ66หรือ65มันจะเบิ้ล66หรือเปล่า6 4 6 6หรือ6 6 4เน้นในที่เลข4แต่ว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบ64ชุดนี้นะครับ46ถ้าจับอีกตัวหนึ่งก็ระวัง66เมื่อวานนี้มันออก47ไปแล้วนะครับมันจะออกตัวเก่าไหม ก็ไม่แน่เนาะ เรามาดู3ตัว3ตัวผมจับให้ที่8 4 6แล้วก็4 6 6 สำหรับแนวทางลาว HD นะครับ ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับหรือจะวินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับ มาดูลาวสตาร์นะครับ ก็มาดูกันเนาะว่ามันจะเดินหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลุดแนวทางลาวสตาร์มันก็หลุดมา3วันแล้วนะครับ กับวันที่10นะวันนี้วันที่4จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ นั้นวันนี้ ตัวที่ผมจะ ก็คือเลข ชุดวินนะครับ4 5 4 5 8 1 2กับ4 5 8 1 2ส่วนเลขเด่น ได้เลข4เลข5ถามว่าวันนี้ชอบชุดไหน ถ้ามันออก550 ตัวที่น่าเล่นก็คือ5กับ0เนาะ4มันจะมาหรือเปล่างั้นผมเน้นไปที่เลข5นะครับ ก็จับให้อย่างละ2ชุด อย่างละ3ชุด จับที่เลข5นะครับ58 51 52แล้วก็48เลขเบิ้ลก็ระวัง4455นะครับ55มันมาข้างหลังแล้วแล้วก็วันนี้ก็ระวัง44ก็คือ ตัวที่เล่นก็คือ8 58กับ48นะครับก็จะเป็น เป็นเลขตัวไหน ก็จับที่358แล้วก็ 844ตัวที่เน้นให้2ชุดนี้นะครับ58กับ48ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 12 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ